ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับพี่ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะพี่นะอ่าสำหรับวันนี้นะครับร้านใจรักพระเครื่องนะพี่นะก็มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กันอีกหนึ่งชุดนะครับหลากหลายรายการหลากหลายเกจิคณาจารย์เหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็เพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ แป๊บนะพี่นะ อ่า รายการแรกนะครับขอเล่นเป็นพระปิดตานะครับของหลวงพ่อเชยนะครับวัดบางกระสอบนะพี่นะองค์นี้เป็นปิดตาเนื้อเก่านะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับพี่ องค์พระสวยๆเดิมๆสมบูรณ์แบบนี้นะครับเห็นไหม ดูร่องรอยนะครับการกดพิมพ์ความเป็นธรรมชาติต่างๆนะครับสวยเดิมดีนะครับเห็นไหม เดิมๆพระเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับก็แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ไปนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบเนื้อผงคุกลักนะครับ ขอห้าร้อยบาทนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับราคานี้ไม่แพงแน่นอนนะครับแล้วก็ได้พระเก่าดีแบบนี้ไปนะครับเห็นไหมเดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับ ปิดตาหลวงพ่อเชยนะครับวัดบางกระสอบ ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมา <coughs> รายการที่สองนะครับเป็น พระสมเด็จคะแนนนะครับของเอ่อวัดระฆังนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับอันนี้เป็นคะแนนนะครับรูปสมเด็จพระพุทธจันทร์โตนะครับพี่ เนื้อหาพระเนี่ยเก่าแกร่งนะครับองค์พระสวยนะครับเนื้อเนี่ยหนึกๆแบบนี้เลยพี่ เนื้อเนี่ยหนึกๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้สวยจริงเดิมจริงนะครับ อ่าองค์นี้สวยจริงเดิมจริงนะครับแบบนี้เลยนะครับสำหรับสมเด็จคะแนนนะครับ วัดระฆังนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับรุ่นร้อยปีนะพี่นะรุ่นร้อยปีนะครับเห็นไหม เดิมๆเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับก็จัดไปนะครับขอ สี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับสมเด็จ ร้อยปีนะครับวัดระฆังนะครับเป็นคะแนนนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับเป็นพระแผงตัดนะครับพี่ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพวกพระกุเก่านะครับแล้วก็เอามาตัดแผงแบ่งเป็นเอ้ยเอามาตัดนะครับแบ่งเป็นองค์นะครับเป็นพระแผงนะครับพี่แบบนี้ก็เดิมดีนะครับแล้วสวยๆแบบนี้เลยพี่แต่จะขึ้นกุไหนที่ไหนเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับดูนะครับ ร่องรอยนะครับการเป็นพระแท้นะครับเม็ดกรวดกองนะครับมวลสารกรวดแร่ต่างๆนะครับเดิมๆนะพี่แล้วดูนะครับ layer ของการตัดเนื้อดินนะครับเห็นไหม ดูนะครับเม็ดกรวดกองเนี่ยขนาดเท่าๆกันเลยนะพี่นะ ด้านหน้านะครับจะเป็น รูปพระพุทธนะครับแล้วมีปิดทองเก่าๆมาแบบนี้นะครับ องค์นี้ก็สวยงามนะครับเก่าชัดเจนดีนะครับ เดี๋ยวแบ่งปัน พี พี เอฟ ซี ไปนะครับองค์นี้นะครับขอ เอ่อห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับสำหรับพระแผงตัดนะครับเนื้อดินนะครับเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับ ห้าร้อยรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่นะครับเป็นตะกรุดนะครับอ่าอันนี้เขาเรียกว่าตะกรุดโสรสมงคลนะครับของ หลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับพี่แบบนี้เป็นตะกรุดเนื้อเงินนะพี่นะ เก่าๆแล้วมีรอยจานนะครับเห็นไหมเนี่ยเก่านะครับดอกนี้เนี่ย ขนาดความยาวเนี่ยสักหนึ่งนิ้วได้นะครับ สักหนึ่งนิ้วนะครับประมาณนี้นะพี่นะเห็นไหมเก่าๆนะครับลักแห้งๆนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็แบ่งปัน พี พี เอฟ ซี ครับองค์นี้นะครับ แบ่งปัน พี พี เอฟ ซี ครับนี่เห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะครับรักเก่าๆรักแห้งๆแบบนี้นะครับเดิมๆนะพี่นะ เดิมๆเลยพี่เห็นไหมนี่นะครับ จัดไปนะครับขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตะกรุดเนื้อเงินนะครับโลกธาตุเอ้ตะกรุดมงคลโสรสนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับสะพานสูงนะครับเห็นไหมนี่นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับแล้วหายากแน่นอนนะครับ แบบนี้หายากแน่นอนนะครับเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่รายการที่สี่นะครับรายการที่ สี่พันสองร้อย นะครับ ต่อมารายการที่ห้านะครับ เป็น <coughs> เขาเรียกว่าปิดตามหาเสน่ห์นะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะพี่นะเป็นปิดตาเนื้อใบลานนะครับองค์พระ สวยนะครับการกดพิมพ์คมชัดนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้เดิมๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม ดูนะครับร่องรอยการกดพิมพ์นะครับความเป็นธรรมชาตินะครับพี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับก็จัดไปนะครับองค์นี้จัดไปขอ ห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับเดิมๆนะครับเนื้อหาพิมพ์เพิ่มคมชัดแบบนี้นะครับก็ แบ่งปันนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับขอห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ห้านะครับรายการที่ห้าเอาไป ห้าร้อยบาทนะครับ อ่าต่อมานะครับรายการที่หกนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับของ หลวงพ่อจั่นนะครับวัดบางมอนนะพี่นะอันนี้ก็เป็นเหรียญเกจิเก่านะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับแล้วเลี่ยมเงินนะครับเปิดหน้าเปิดหลังนะครับเห็นไหม เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับดูกระแสโลหะนะครับ ร่องรอยการใช้นะครับพี่เดิมๆเลยพี่ เดิมๆเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับก็แบ่งปัน พี พี เอฟ ซี ครับองค์นี้นะครับขอ ห หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์นะครับวัดบางมอนนะพี่นะเห็นไหมกระแสโลหะเก่าๆนะครับตามทรงตามซอกนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ จัดไปนะครับองค์นี้นะครับจัดไปนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเลี่ยมเงินนะครับเปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆแบบนี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะพี่นะ ต่อมานะครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเนี่ยเป็นพระขุนแผนนะครับพายคู่นะครับ เป็นบ้านกลางนะครับองค์นี้เป็นบ้านกลางนะครับพายคู่นะครับเห็นไหม องค์พระสวยนะครับเนื้อหาเก่าๆนะไม่ได้เห็นไหม ดูพวกเนื้อดงเนื้อดินต่างๆนะครับ เดิมๆแล้วเป็นธรรมชาติดีนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเม็ดกรวดกรองต่างๆนะครับ เดิมๆสวยงามแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เห็นไหม เม็ดกรวดแร่กรวดกรองต่างๆนะครับ สวยงามชัดเจนดีนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับขุนแผนพายคู่นะครับบ้านกลางนะพี่นะ ดูนะครับเนื้อหานะครับความเก่าความเดิมชัดเจนดีนะครับ ความเก่าความเดิมชัดเจนดีนะครับเห็นไหม เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับก็ อยากจะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับเห็นไหม สวยนะครับชัดเจนดีพี่ องค์นี้สวยแล้วชัดเจนดีนะครับก็ จัดไปนะครับองค์นี้นะครับขอ ห้าร้อยบาทแล้วกันห้าร้อยบาทแล้วกันพี่สำหรับพายคู่นะครับบ้านกลางองค์นี้นะครับห้าร้อยบาท รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดนะครับเป็นเหรียญเก่านะพี่นะ รายการที่แปดเนี่ยเป็นเหรียญพระครูธรรมาสาธิตนะครับหรือว่าหลวงพ่อแม้นนะครับเป็นเหรียญรูปทรงคอน้ำเต้าเนื้อทองแดงนะครับวัดใหญ่โพหักนะครับสองสี่เก้าสี่นะครับ อ่าวัดใหญ่โพหักนะครับหลวงพ่อแม้นนะพี่นะเห็นไหมดูนะครับเหรียญเนี่ยพี่ดูเลยเห็นไหมดูกระแสโลหะก็รู้แล้วพี่ ว่าเหรียญเนี่ยเก่าแน่นอนนะครับเห็นไหม ดูนะครับตัวยันต่างๆนะครับเห็นไหมนี่ นี่นะครับเดิมๆเลยพี่พระสวยเดิมดูง่ายนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ อ่านี่นะครับสวยงามชัดเจนดีนะครับ พระครูธรรมสาธิตนะครับหรือว่าหลวงพ่อแม้นนะครับวัดโพหักนะพี่นะสองสี่เก้าสี่นะครับเอาไป ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้านะครับพี่รายการที่เก้าเนี่ยเป็นเหรียญหล่อนะครับวัดระฆังหลังค้อนนะครับแบบนี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับออกที่วัดระฆังนะครับเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะเห็นไหม ดูนะครับพระหล่อโบราณนะพี่นะองค์นี้ก็วันนะนะครับออกเอ่อเหลืองอมเขียวนะครับด้านหลังเนี่ยมีร่องรอยการตกแต่งแทงตะไบนะครับ เดิมๆสวยงามชัดเจนดีนะครับ อ่าแบบนี้นะพี่ แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับสำหรับเหรียญหล่อวัดระฆังหลังค้อนนะครับเห็นไหม องค์นี้นะครับขอหกร้อยบาทนะครับ เอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับได้พระสวยถูกใจพี่ พี เอฟ ซี แน่นอนนะครับแล้วก็ราคานี้เนี่ยผมรวมค่าจัดส่งให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะครับพี่ ต่อมารายการที่สิบนะครับเป็น เขาเรียกว่า อ่าเป็นพระคำข้าวนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับองค์นี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าแบบนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับอ่าพระคำข้าวนะครับรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเดิมๆนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ สวยงามแล้วก็ชัดเจนนะครับเห็นไหม เดิมๆพี่องค์นี้สวยงามชัดเจนนะครับ จัดไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเห็นไหม อ่าค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะครับนี่เห็นไหม เดิมดีนะครับแล้วสวยงามชัดเจนดีนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นสมเด็จอกวีนะครับของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับองค์นี้เป็น สมเด็จนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเห็นไหมอกวีนะพี่นะ เดิมๆนะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยพี่เห็นไหมดูเนื้อดูความเก่านะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทพอพี่ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทพอนะพี่นะสำหรับ สมเด็จอกวีนะครับหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วเนื้อหานะครับความสวยเนี่ย เดิมๆพี่องค์นี้สวยเดิมๆนะครับเต็มสิบให้สิบนะครับ เต็มสิบให้สิบนะครับเห็นไหม สวยชัดเจนแบบนี้นะครับ สำหรับสมเด็จอกวีนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วขอห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองนะครับเป็นพระผงกระดูกผีนะครับของอาจารย์โพเอ้ยอาจารย์หนูนะครับวัดโพท่าเตียนนะครับองค์นี้เป็นพระผงกระดูกผีนะพี่นะเดิมๆนะครับเนื้อเก่าๆนะครับ พระสวยงามคลาสสิกแบบนี้นะครับก็ จัดไปนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะพี่นะสำหรับพระผงกระดูกผีนะครับ วัดโพท่าเตียนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งพิมพ์นะครับที่ได้รับการเล่นหาเนี่ยกันอย่างกว้างขวางและแพร่หลายไปทั่วประเทศนะครับ องค์นี้ก็ได้พระผิวพรรณเดิมๆนะครับดูนะครับเดิมๆเลยพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับสำหรับพระผงนะครับ อ่ากระดูกผีนะพี่นะ อาจารย์หนูวัดโพท่าเตียนนะครับรายการที่สิบสองนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่ ต่อมารายการที่สิบสามนะครับเป็นเหรียญนะครับอ่ารายการที่สิบสามเป็นเหรียญเก่านะครับเห็นไหม ของหลวงพ่อโอภาสีนะครับอันนี้เป็นเหรียญ สองพันสี่ร้อย กว่าๆเลยนะพี่นะ ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังนะครับของหลวงพ่อโอภาสีนะครับเห็นไหม ดูนะครับตัวหนังสือนะครับความคมชัดตัวหนังสือเนี่ยคมชัดนะครับเป็นสันเป็นแท่งเลยพี่เห็นไหม เดิมๆแบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้นะขอบเนี่ยพี่ดูดิ ขอบเนี่ยบางเชียบนะครับขอบนี่บางเชียบเหมือนเอ่อจะเป็น ยังไงพี่บางแบบบางมากแล้วดูการเชื่อมห่วงนะครับสำหรับ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับเหรียญนี้นะครับก็อยู่ในยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับเอาไปหกร้อยบาทแล้วกันหกร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับองค์นี้เนี่ยเป็นสิงห์ปากเป็ดนะครับอาจารย์เฮงนะครับเขาดินนะพี่นะตัวนี้สวยนะครับแกะเก่าๆมาเลยพี่ ตัวนี้แกะเก่าๆมาเลยนะครับสำหรับสิงห์ปากเป็ดนะครับอาจารย์เฮงนะครับ นี่นะครับดูนะครับโอ้โหนะครับผิวเนี่ยฉ่ำใสเลยพี่แล้วดูด้านใต้ฐานนะครับว่าเก่าไม่เก่านะครับมีรอยจานนะครับ มีรอยจานนะครับสำหรับสิงห์ปากเป็ดนะครับพี่ อาจารย์เฮงเขาดินนะครับโอ้โหตัวนี้ก็ถือว่า มีอายุมีอานามแน่นอนนะครับ มีอายุมีอานามแน่นอนนะครับสิงห์ปากเป็ดตัวนี้นะเดิมๆเก่าๆฉ่ำๆเลยพี่ก็ราคาเนี่ยผมขอสัก หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเก่าๆฉ่ำๆมีอายุแบบนี้นะครับใครดูพวกเขี้ยวงาเป็นเนี่ยตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเขาไม่พลาดนะครับแล้วจะไวมากนะครับ รอยจงรอยจานเนี่ยเก่านะครับเก่าแบบ ไม่ได้แกล้งเก่าพี่เขาเก่าจริงๆนะครับ อ่าเอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทครับสิงห์ปากเป็ดอาจารย์เฮงนะพี่นะ ต่อมานะครับรายการที่สิบห้านะครับ สิบห้าเป็นพระปิดตาหัวเข่านะนะครับปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะ องค์นี้เป็นปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับดูนะครับ พิมพ์สวยเดิมคมชัดนะครับอ่าแบบนี้เลยพี่แล้วดูด้านหลังนะพี่ได้เห็นไหม นี่ดูนะครับดูพวกเนื้อตะกงตะกั่วแล้วรอยจานนะพี่ดูเห็นไหมจานแผ่วๆแบบนี้พี่ จานแผ่วๆแบบนี้เลยนะครับดูคราบไข่นะครับสำหรับพระปิดตาหัวเข่านะนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่เดิมๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ตะกั่วเก่าๆแบบนี้นะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะปิดตาหัวเข่านะปู่เอี่ยมวัดหนังรายการที่สิบห้านะครับ ต่อมารายการที่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับวัดเขาตะเขานะพี่นะ สิบหกเนี่ยเป็นเหรียญหล่อนะครับโบราณนะพี่วัดเขาตะเขานะครับ สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ เป็นพระหล่อนะครับเนื้อโลหะทองผสมนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เดิมๆแบบนี้แล้วพี่ดูกระแสโลหะได้นะครับเห็นไหมรอยหนึกรอยย่นนะครับเห็นไหม โอ้โหชัดเจนนะครับเดิมๆเลยพี่ องค์นี้เดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ เหรียญหล่อนะครับวัดเขาตะเขานะครับโอ้โหนะครับเดิมๆเลยพี่ เดิมๆแบบนี้นะครับเห็นไหมโอ้โหนะครับเหลืองอมเขียวนะครับ ผิวเนี่ยขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่ยิบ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 เลยนะพี่นะขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่ยิบยิบยิบเลยพี่ องค์นี้นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทรายการที่ สิบหกนะครับ ต่อมานะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับองค์นี้เป็น ขุดสระเล็กนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ ขอห้าร้อยบาทนะครับดูร่องรอยนะครับมวลสารความเก่านะครับเนื้อเนี่ยแกร่งๆแบบนี้นะครับ เนื้อเนี่ยแกร่งๆแบบนี้นะครับก็จัดไปนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับสำหรับขุดสระเล็กนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับองค์นี้เดิมดีนะครับสวยงามแล้วก็ชัดเจนดีแบบนี้นะครับ อ่าเอาไปห้าร้อยบาทนะครับขุดสระเล็ก รายการที่สิบเจ็ดนะครับ อ่าต่อมารายการที่สิบแปดนะครับเป็นน้ำเต้านะครับของ หลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับแบบนี้นะพี่นาเรียมเงินแท้ๆด้วยพี่แล้วดูด้านในนะครับ นี่เห็นไหมไม่รู้ว่าเห็นภาพเปล่านะ เนี่ยพี่ไม่รู้ว่าพี่เห็นภาพด้านในหรือเปล่านะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะมีภาพด้านในอยู่นะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นเป็นภาพขาวดำไหมสำหรับน้ำเต้านะครับหลวงพ่อสดนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับลูกนี้เนี่ยเจ้าของเก่านะครับบอกว่าไปรับจากที่วัดเลยนะพี่นะ ไปรับจากที่วัดเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าเออเป็นรุ่นไหนนะครับไม่รู้เป็นรุ่นไหนนะครับแล้วเลี่ยมเงินแบบนี้ด้วยพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับน้ำเต้าหลวงพ่อสดนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ <coughs> ต่อมารายการที่สิบเก้านะครับเป็นพระ หลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะพี่นะเป็นพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับ อ่าเป็นพิมพ์หนุมานแบกแท่นแล้วเลี่ยมเงินนะครับ เลี่ยมเงินนะครับเปิดหน้าเปิดหลังนะครับแล้วดูเนื้อด้วยพี่ ดูเนื้อหานะครับร่องรอยคราบความเก่านะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับพี่ เดิมๆแบบนี้นะครับเห็นไหม ชัดเจนดีนะครับ ชัดเจนดีนะครับเห็นไหม โอ้โหเดิมดีจังเลยพี่ องค์นี้เดิมดีจังเลยนะครับสำหรับพระหลวงพ่อปานนะครับอ่าพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับเลี่ยมเงินนะครับพี่เปิดหน้าเปิดหลังนะครับแบบนี้นะครับก็จัดไปนะครับขอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับรายการที่ สิบเก้า นะครับพี่ ต่อมารายการที่ ยี่สิบ นะครับ อ่าอันนี้ก็ได้สร้อยงานะครับมาอีกหนึ่งเส้นนะความยาวเนี่ยเกิน สามสิบ เซนนะครับนี่เห็นไหมดูนะครับเห็นไหม ยาวเหยียดเลยพี่ ยาวเหยียดเลยนะครับสำหรับสร้อยงานะครับของ อ่าอันนี้เป็นของแบบว่า เนี่ยงานในแกะขึ้นมือด้วยนะครับสำหรับสร้อยงานะครับชิ้นนี้นะครับความยาวนะครับสวมคอได้สบายนะครับเส้นเอ่อ <coughs> เกินสามสิบเซนนะพี่ดูขนาดม้วนนะพี่ยังเต็มฝ่ามือเลยนะพี่นะยังเต็มฝ่ามือเลยพี่แล้วงาเนี่ย ผมรับประกันให้นะครับเป็นงาแท้แน่นอนนะครับ งาเนี่ยรับประกันให้ว่าเป็นงาแท้แน่นอนนะครับเห็นไหม ดูนะครับพี่จะได้สร้อยงาแท้ๆนะครับเอาไว้ ขึ้นคอบูชานะครับแบบนี้นะครับ เอาไป สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เส้นนี้ขอ สามพันห้าร้อย บาทนะครับยาวสวยนะครับขนาดกำลังน่ารักผิวกำลังฉ่ำๆนะพี่นะเห็นไหมผิวกำลังฉ่ำๆเลยพี่ต้องม้วนถึงสามทบนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยต้องม้วนถึงสามทบนะครับถึงจะได้อย่างเงี้ย ขอ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับสร้อยงาแท้ๆนะครับมีก้ามปูให้ด้วยนะครับเอาไปเนี่ยใช้ได้เลยนะพี่นะเอาพระสวยๆสักองค์นะครับคล้องขึ้นคอบูชาได้เลยนะครับ เอา สามพันห้าร้อย บาทนะครับพี่มาก่อนปิดก่อนนะครับมีเส้นเดียวนะครับมีเส้นเดียวขนาดสวยนะครับ ขนาดสวยกำลังน่ารักเลยพี่ สามพันห้าร้อย นะครับ ต่อมารายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นพระปิดตานะครับกรุท้ายญาตินะครับพี่ องค์นี้เป็นปิดตาท้ายญาตินะครับเนื้อแร่นะครับพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ อ่าเอาไปห้าร้อยบาทนะครับเก่านะครับพี่ องค์นี้เนี่ยเก่าอยู่แล้วนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับสวยงามแบบนี้นะครับชัดเจนดีนะพี่นะ อ่าองค์นี้ชัดเจนดีนะครับ สามพัน เอ้ย <laughs> เขาพูดผิดพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับปิดตานะครับ อ่ากรุท้ายญาตินะครับพี่กรุท้ายญาตินะครับขอ ห้าร้อยบาทนะครับเดิมๆนะพี่นะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าชีโบนะพี่นะเป็นชีโบนะครับ เอาไป ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อมายี่สิบสองนะครับยี่สิบสองเนี่ยเป็น พระผงสุพรรณนะครับเนื้อดินนะครับพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ องค์นี้พระเก่าสวยชัดเจนนะครับมีร่องรอยการกดรอยลายนิ้วมือนะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับสวยงามแล้วก็ชัดเจนอีกหนึ่งองค์นะครับก็แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับได้พระดีได้พระสวยได้พระเดิมนะครับ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับสำหรับผงสุพรรณนะครับพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับและดูคาบกรุนะครับอันนี้เนี่ย เป็นกุวัดพระศรีเลยนะพี่นะเป็นกุวัดพระศรีนะครับเห็นไหม เดิมๆเนื้อเก่าๆแบบนี้นะอกนูนตั้งองค์พระสวยงามชัดเจนดีนะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับพี่ ต่อมานะครับรายการที่ ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามเนี่ยเป็นเหรียญหล่อนะครับพระพรหมสีหน้านะครับปูดูนะพี่นะ แบบนี้เป็นปูดูวัดสแกนะครับเอาไป เนี่ยเนี่ยแล้วดูโค้ดกันพี่ โค้ดนะครับนี่เห็นไหมมีโค้ดตอกชัดเจนนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญเหรียญหล่อนะครับพระพรหมสีหน้านะครับหลวงปู่ดู วัดสะแกนะครับเห็นไหมเป็นพระหล่อโบราณนะครับนี่เห็นไหมแต่ไม่ได้หล่อโบราณแบบ โบราณจัดนะพี่นะเป็นกรรมวิธีในการหล่อเนี่ยใช้การหล่อ นะครับแบบโบราณนะครับแต่ วัสดุอุปกรณ์ในการหล่อเนี่ยจะเป็นยุคใหม่แล้วอย่างเช่นดินไทยก็จะเปลี่ยนเป็นดินฝรั่งนะครับทำให้พระเนี่ยเกิดคราบขาวๆแบบนี้นะครับ อ่าองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสามนะครับถูกเหลือเกินพี่ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่นะครับ องค์นี้เป็นพระขุนแผนนะครับผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับด้านหลังมีตะกรุดฝังสองดอกนะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับนี่แบ่งปันไปเลยนะครับแบ่งปันไปเลยอันนี้เป็นเนื้อผงพายกุมารนะครับเก่าๆนะครับพี่ เก่าๆแบบนี้นะครับมีตะกรุดแบบนี้นะครับเห็นไหม เดิมดีนะครับสวยงามดีนะครับนี่นะครับ อขอห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับสำหรับขุนแผนนะครับอ่าผงพายกุมารหลวงปู่ทิม ระหารไร่นะพี่นะเอาห้าร้อยนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้านะครับเป็นพระกิ่งนะพี่นะ องค์นี้เป็นกิ่งอ่าเขาเรียกว่ากิ่งเนี่ยพอปลอไหมพี่เป็นกิ่งพอปลอนะครับเก่าๆนะพี่ เอาเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพระกิ่งพอปลอองค์นี้นะ ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ ราคาดีนะครับพระดีนะครับพระดีพระเดิมนะครับเห็นไหม ดูหน้าพระเลยพี่หน้าพระบ้านๆเดิมๆขนาดนี้นะครับหน้าพระหลากหลายนะครับพี่ ดูนะครับสวยๆนะครับชัดเจนดีนะครับเห็นไหม ดูบงดูบัวนะครับเส้นสร้อยสังวานต่างๆนะครับ ชัดเจนแล้วเดิมดีนะพี่นะอ่าชัดเจนแล้วเดิมดีนะครับก็จัดไปนะครับองค์นี้นะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพระกิ่งนะครับ อ่าพปรนะพี่นะน่าจะเป็นกริ่งเอ่อปวเรศนะครับวัดบวรนะพี่นะอันนี้น่าจะออกวัดบวรนะครับแต่จะเป็น รุ่นหลังหรือรุ่นก่อนเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่พระฟอร์มดีฟอร์มสวยนะครับเอาไปเจ็ดร้อยนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบหกนะครับวันนี้หน้าพระเราดีมากนะ ยี่สิบหกเนี่ยเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อดินเก่านะครับเดิมๆนะพี่ดูนะครับนี่เห็นไหม เนื้อนี่เก่าแกร่งแบบนี้นะครับจัดไปห้าร้อยบาทนะครับจัดไปห้าร้อยบาทนะครับจะมามัวรีรอรอช้าเนี่ยไม่ทันพี่ท่านอื่นแน่นอนนะครับถ้าดูแล้วเนี่ยต้องรีบตัดสินใจและรีบโทรโดยด่วนนะครับไม่ต้องรอคลิปจบนะครับพี่ ไม่ต้องรอคลิปจบนะครับอย่างองค์นี้พระสวยนะครับแร่มะขามดอกแดงๆแบบนี้นะครับคราบขี้กรุคราบขี้ดินเนี่ยตามซอกมีให้เห็น มี ให้ดูนะครับแบบว่าดูได้เห็นด้วยตาเปล่าเลยนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบหก ห้าร้อยบาทนะครับพี่ ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับรุ่นสองนะครับพี่ แบบนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับรุ่นสองนะครับเลี่ยมเงินนะครับ เอาไป สองพัน บาทนะครับ ขอ สองพัน บาทนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับเนื้อโลหะทองผสมนะครับแล้วเลี่ยมเงินเนี่ยเป็นเงินงานขึ้นมือด้วยนะครับองค์พระถือว่าสวยงามแล้วชัดเจนดีนะครับก็แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวแบ่งปัน พี พี เอฟ ซี ครับ สองพัน บาทนะพี่นะ สองพัน บาทนะครับพระเนี่ยออกเหลืองดอกบวบนะพี่นะแล้วเลี่ยมเงินแบบว่าเป็นเงินงานขึ้นมือด้วยเงินเนี่ยต้องมีพันกว่าบาทนะครับเงินต้องมีพันกว่าบาทค่าเลี่ยมอีกปีเอาไป สองพัน บาทนะครับองค์นี้ ต่อมารายการที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับนี่อ๋ออันนี้ห่วงหายนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีคนปิดนะเดี๋ยวผมเอาห่วงใส่ไปให้นะครับเดี๋ยวเอาห่วงใส่ไปให้นะครับไม่ต้องกลัวนะพี่นะนี่เอาแบบว่าได้ไปแล้วเนี่ยพร้อมใช้เลยพี่ ได้ไปแล้วพร้อมใช้เลยนะครับสำหรับ เหรียญนะครับหลวงพ่อกวยปีสองห้าสองหนึ่งหลังยันหนุมานนะครับเนื้ออาบาก้านะครับพี่ เหรียญนี้นะครับก็แบ่งปัน พี พี เอฟ ซี ครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ เอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเดิมๆสวยๆนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะพี่นะ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้านะครับองค์นี้เป็น ปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับองค์นี้เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับ หลวงปู่แก้วนะครับวัดปากทะเลนะครับเห็นไหม เป็นพิมพ์ปั้นเนี่ยคล้ายๆพิมพ์ของหลวงพ่อคนบางแสะนะครับแต่เนื้อนี้เนี่ยพี่จะไปตีแบบเป็นที่อื่นไม่ได้นะครับด้านหลังมีรอยจานเก่าชัดเจนนะครับเห็นไหมรอยจานเก่าๆจานแห้งๆเลยพี่แล้วเนื้อพระนะครับบอกงี้พี่เนื้อเนี่ยออกโซนกะลานะครับ เนื้อเนี่ยออกโซนกะลาเลยพี่สำหรับพระปิดตานะครับอ่าหลวงปู่แก้วนะครับวัดปากทะเลนะครับพี่ องค์นี้เนี่ยแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ครับ เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับขอไม่ลดนะพี่นะ องค์นี้ขอไม่ลดนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เดิมๆเนื้อเก่าๆนะครับนี่เห็นไหมเป็นธรรมชาตินะครับแบบนี้นะครับ จัดไปนะพี่นะจัดไปนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เดิมๆพี่เดิมๆนะครับรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อมานะครับรายการที่สามสิบนะครับพี่ เอ่อสามสิบขอเล่นเป็น เป็นเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมดีกว่า เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับอันนี้จะเล่นเป็นรายการสุดท้ายนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะ นี่เหรียญเก่าสภาพใช้นะครับเหรียญนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า เก่าจริงนะครับดูเนี่ยพิจารณาดูเดี๋ยวพี่ดูนะถึงแม้ว่าเหรียญเขาจะสภาพผ่านการใช้นะครับแต่ดูความคมชัดดูตามซอกนะครับเป็นรอยเลื่อยนะพี่นะ ซอกลึกๆเนี่ยเป็นรอยเลื่อยแบบนี้นะพี่ นะครับนี่เห็นไหมดูรอยเลื่อยนะครับเป็นบั้งบั้งบั้งเป็นฟันฟันฟันนะครับ แล้วเนื้อนะครับทองแดงเนี่ยเก่าจริงนะครับเห็นไหม กระแสทองแดงเนี่ยเป็นทองแดงเก่าเถื่อนโบราณนะครับก็เหรียญนี้นะครับเดี๋ยวจัดไปนะพี่นะพี่พี่ เอฟ ซี ครับ ขอ เอ่อเจ็ดร้อยบาทแล้วกันปู่เอี่ยมหลังยันสี่นะครับแบบนี้นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ อ่ารายการที่สามสิบนะครับยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ